เข้าเข้าเข้าเวทีปกติอ่ะ
<coughs> อ๋อเนี่ยเหรอ
อ่า
อะไรปกติในรอแป๊บนึงกำลังเดิน
ในเบียรอ
นี่เลยอ่ะ
ทาง
รอไอเบียร์มาก่อนไอ้เหี้ย ไอเบียร์ขึ้นมา นี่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  นี่นี่นี่
มา
มาดิ
มา
ตบหน้าสั่นแล้วผมตบหน้าสั่นแล้วผมตบหน้าสั่น
มาดิ กูตบด้วยกูกูอ้ากูหน้าสั่นกูหน้าสั่นไอ้สัตว์อ้ากูหน้าสั่นอีกแล้วไอ้สัตว์
โอ้ ตบหน้าสั่น
อืม
อืม
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ว่า
ไม่ค่อยตบกูมันหมุนจอยังไงเนี่ยอ๋อได้ละ
ไม่รู้ไอ้เหี้ย โอ้ยไอ้เหี้ย
นี่ไง ตบหน้าสั่น
เฮ้ยตกแมปแล้วไอ้เหี้ย ระเบิดผายลม
อ๋อน่าจะเก็บเก็บเก็บตอบแล้วก็ไปซื้อตอบใหม่อ่ะ
โอ้ยตกแม่ไอ้สัส
ระเบิดผายลมมากดอีระเบิดผายลมมันบอกอย่างงี้
ไป
โอ้โหตบหน้ากูสั่น เอาใช่ไหม เดี๋ยวเชี่ยมาดิมาดิ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งไวเกินไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งขี้โกงไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขี้โกงไอ้เหี้ย
นี่ไงตบหน้า
โอ้ย ขี้โกงจริง
ผายลม มีอาตบมาน้อง
นี่ไอ้เหี้ย อืม
ไม่เสียงอะไรปะ
ไอ้เหี้ย
เสียงไม่ก็โรยหัวนะ
เฮ้ยอะไรอะทัวร์นาเมนต์
เอาดิ
กำลังจะเริ่มไปดิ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 
มาดิมาดิมาดิ
ไปดิไปดิไปดิ
กดยืนยันนะกดยืนยันนะมีอากดยืนยันมาอะไรอ่ะ
มาน้องมามา
ตัว
ร้าน
อะไร
จริงละ
ค้าประจำ
ไม่รู้
ยังไงต่ออ๋อเราอยู่คนเดียว
ไม่รู้รอ ให้รออะไรหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ เลิฟมาละไอสัตว์เลิฟมึงโดนกูแน่ไอ
เฮ้ย
อ๋อ
สัตว์โอ้ยหลบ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 
อ๋อตอบแบบหน้าสั่นโอ้โห ยังตอบ มีอาน้องเราต้องเป็น tag team กันน้องพี่ตัวขาวพี่ชิบะตัวดำ
เฮ้ยตกแมป
โอ้โห เข้าใจ
เฮ้ยเลิฟระวัง
เฮ้ยโทษทีพี่
เลิฟเลิฟเลิฟไอสัตว์ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
แม่ก็ตายละโวย
โคตรหนุโคตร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 ปิงอ่ะ ปิงเกินปิงเกินพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มปิงเลย เออ
เลิฟไอ้เหี้ย
มือผมปกล็อกแล้ววะ
กูแข่งอยู่ไอ้สัตว์ เฮ้ยมีคนตกไปแล้ว
สวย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 จัดสวยจัด
เออ เฮ้ยเชี่ย
โอ้โหสวยสวยสวย
สัตว์กูเกือบตาย
โอ้ย
กูเกือบตายแล้วน้อง เฮ้ยเลิฟเลิฟเลิฟไอ้สัตว์
ผมตึงอยู่ผมตึงจัดผมตึงจัด ผมตึงจัดมาเลย
เฮ้ยไม่เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมันตกไปแล้วมันตกไปแล้วมันตกไปแล้ว เอ้ยตายตายตายเหลือเราเหลือไอ้เลิฟไอ้สัตว์
ตายแน่เลย เอาก็ไป
อ้า
โอเคเอากูเอากูตายเอาคุย
โอ้ ตกหมดไอ้สัตว์
เอาพี่ใช่ไหมชนะ
อ้าว
เดี๋ยวจะโกงเพื่อน
พี่ฉบับชนะเหรอ
เราจะโกงเพื่อนเพื่อนเก่งเพื่อน
แม่งตบเก่งที่หายเหรอ
เอ้ย
เออตอบนาย
ปลดล็อกถุงมือ
ใช่กูได้
ไหนอะถุงมือเลย
นี่นี่ไงสีดำตรงเนี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้ยมันใช้ไง
กดอีอ่ะกดอีเพื่อมาเอา ใช่เปล่าอ๋อกดกดคลิกกดคลิก อ๋อกดคลิกกดคลิกหนึ่งที ตบหน้าสั่น จะตัวตอบเก่าไง ตอบยุคหิน
ตัว จริงกูตัวตบ
เฮ้ยเสียงอะไรดังตุ้ม
ตบหน้าไอ้เมีย
お前はもう死んでいる。
<laughs>
お前はもう
คุย
死んでいる。
ก็ได้ยินเสียงมีอาร์ซัมเบอร์ดับบูมูจี
อืม
กดอีทำอะไร
ชิงฉีด้วยว่ะ
อ้าวกูตาย โดนตบจน ตาย
สรุปกูใช้ได้ยังอ่ะไอ
หน้าหนี
แมปอะไรอ่ะพี่
ไม่รู้เหมือนกันแบบตบหน้าแบบสั่นๆแบบตบหน้าสั่นๆอ้าว
จริง
เล่นแล้วได้อะไรนะพี่
ได้ตบไง
お前はもう
แค่นี้
โอ้
死んでいる。
ใช่
ประมาณพี่บ่าสวยสวยสวย
โอ้ย เอ บี อาร์ กูขอโทษ
ได้ใช่
ตบหน้าสั่น
เอ บี อาร์
ตบหน้าสั่นตบหน้าสั่น
ตบหน้า เอบีอาร์
ตบหน้าสั่นตบหน้าสั่นตบหน้าสั่น
โอ้ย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 ไอ้สัตว์ไอ้เลิฟกูเองไอ้เหี้ย
お前はもう死んでいる。
พี่ได้ยินเสียงอะไรไหม หน้าหนีอยู่อะ
เออกูได้ยิน เออ
กูตัวตอบเก่าด้วยดิกูตัวตอบเก่าด้วยดิกูตัวตอบเก่าด้วยดิ
นานี่นานี่นานี่โอ้ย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 กูตกแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยววัดใช่ไหม เดี๋ยววัดใช่ ฮะ ฮะ
วัชแช
เดี๋ยววัดใช่ ฮะ ฮะ
วัชแชวัชวัช
ฮะ
ตบได้กี่คนละ
วัช วัชวัชวัช เฮ้ยตบไอ้ซอกตกหมด
ยุคหิน ยุคหินยุคหิน ยุคตอบซ้ายตอบขวาเลยดีกว่ามันกระชากหัวมาตอบหรือเปล่า
จริงกระชากหัวแม่งเหี้ย
กัดกัดลิ้นมาดิน้องกัดลิ้นมาดีกัดลิ้นมาดี
กูเล่นตบเก่งแล้วแค่นั้นแหละ
เอ้าไปเปลี่ยนถุงมือ
เอาหัวล้านลงมาตบ
I'll be back.
แป๊กดี
ไป
Bueno, adiós, Master.
เอ้ยอะไร
เออ เออไม่รู้ ว้าว
ฟังไอ้เมียมึงไม่
เฮ้ยทำอะไรน้องกูอ่ะ
เออ
ไม่ไม่ไม่เป็นอ่ะ ดุดอะไรวะเนี่ย
เอออย่าเหยียบเลโก้ไอ้เหี้ย
ห้ามเหยียบเลโก้เหรอ
เออเดี๋ยวสะดุดล้มไอ้เหี้ย เอ้ยเลอะลุมันลุมันลุมัน
ตบหน้า ตบหน้า
ไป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 แล้ว
เฮ้ยมันตบหน้าโอ้
ว่ามันตบหน้าหนู
โอ้ยมันมันมันตบอี
เออ
น้องกูไอ้เหี้ยเอาดิเลิฟเร็ว
ผมผายลมแล้วแค่นั้นแหละ งานไปเปลี่ยนถุงมือดิน้อง
เรือ
ไปถุงมือตรงไหน
เปลี่ยนถุงมือเวลาตายแล้วก็ไปเปลี่ยนหน้าล็อบบี้
เอ้า
เอ้า ที่มันมือใหญ่อะมันโกงอะ
ไอ้เหี้ย โอ้กูปวดร้องถุงมือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
อะอะไร เฮ้ยมัน
ไอ้
เออ
โกงอะ
เหี้ยใหญ่ชิบหาย
ระเบิดผายลมเอ็ดที่ทางมันโคตรโคตร
เปลี่ยนถุงมือยังไงอ่ะ
ไอ้มึงเห็นตรงถุงมือไหมข้างๆอ่ะ
อ่า
แล้วก็กดก็กดอ่ะใช้เมาส์คลิกอ่ะ
เฮ้ย
อ่า
เลิฟไอ้เลิฟไอ้เหี้ย
ระเบิดผายลม
ไอ้เบิร์ดพายลม
แล้วอันไหนทีนี้
แล้วก็เข้าเข้าเกมเลย
เอ้ยเลิฟกูเอง
ถ้ากดไปมันตึงอ่ะ ให้ผมเปิดผมอะไรผม
ปื้อ
ปลดล็อกถุงมือขยายวะ
โอ้ อ้าวกูแตกเลยสัตว์
ก็ตายเดี๋ยวเอาถุงมือก่อน
ไปหาหมด จะได้ถุงมืออะไรบ้าง
ความ
ได้รับเหรียญแล้วเนี่ย
เข้าถึง
เฮ้ยนี่นี่นี่คุณได้ถุงมือเนี่ยคืออะไรวะ
ขยาย ไหนวะ
เออหนูก็เพิ่งได้เมื่อกี้นี้
เฮ้ยเอาดี
มันคืออะไรอ่ะอันเนี้ย
เอาไม่
ไม่รู้ว่าพี่ก็อ่านดีข้างล่างอ่ะมันจะมีการบอกอยู่นี่ความสามารถอ่ะ
จดหมายมาหาพ่อมา
ความอดทนเหรอ
ไม่ใช่ความสามารถอ่ะที่เขียนกดการกด
กูไหน
ถุงมือยาวอ่ะถุงมือขยาย พี่อ่านดูมือถุงมือผมดิ
มึงเดือดเกินน้อง
โคตรยาว
อะไรวะ
ไอเลิฟไปสัตว์
เฮ้ยทุกคนดูถุงมือหนู
ไหนผม
ใช้นี่ดีกว่า
ทุกคนดูถุงมือหนู อ้าว
ไหนวะ
ไม่ได้อยู่กับเราดิ
ไหนวะ
มือผมโคตรโกงอ่ะพี่
ไอบีอาร์แม่งอยู่ไหนวะ
ถุงมือหนูโคตรโกง
ไม่ต้องเข้ามา
โอ้ไอ้แค่นี้ตีกูปิวอ่ะ
เฮ้ยใครแม่งเอารถบัสมาไว้สัตว์
โอ้ย <laughs> นี่ไง
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งเอารถบัสมาไอ้สัตว์
นี่ไง นี่ไง
ไอ้เหี้ย
นี่ไง โอ้ถุงมือผมแม่งโคตรดีอ่ะแม่งตบไกลเพื่อนอ่ะ นี่ไง
เฮ้ย
<laughs> นี่ไง
เลิฟ
นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยวจะอ่ะ
เออถุงมือ
เดินเข้ามา
พี่เรือวันนี้ซ้อมอาวุธเหรอพี่
นั่นแหละ
ใครแม่งเอารถรถบัสหัวให้ไปชนกระเด็นเลย
ใช่
มีใครเข้าไหมเนี่ย
ไม่เข้าไม่เข้า
มีอาเข้า
โอเคพี่ พี่เรือเข้าแล้วพี่
พี่เข้าไม่ได้น้อง
ไปไหนอ่ะ
เอาไปวะ
พี่ต้องไปอยู่กับเพื่อนพี่
เฮ้ยเอาว่ะ
อะไร
มันมีอยู่แค่นี้เหรอวะมันมีอย่างอื่นให้ทำแล้วหรอ นี่ไง
มันแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรแม่งเอาแต่ตบกันไอ้สัตว์
เออเฮ้ยอะไรอะเล่นเล่นก่อนเล่นก่อน two one go มันตบกันก่อนเลยเอามาเลยมันตีกันหน้ามันตีกันหน้าเขาเรียกว่าคนสุดท้ายเพิ่มความอร่อยกว่า
โอ้ยนี่ตัวใหญ่เชียว โอ้โหเล่นไปเล่นมามันโหดจังวะ
โอ้โหแม่งโคตรปิงอ่ะ ไม่ต้องเข้ามาใกล้หนู
กูตายแล้วตายอีกอ่ะ
ไม่ต้องเข้ามาใกล้หนู
ไม่ว่าจะครับสุดหล่อ
เนี่ย มันมีอาร์นั่ง น่ารักเกินขออนุญาตเลยฟาร์ม อ้าว เอ๊ะผมได้ถุงมือ อิดว่ะ
หูจะแตกแล้วไง
ฮะ
หูจะแตกแล้วไง
อ๋อ อ๋อมีความสามารถโอ้มีความสามารถสลับตำแหน่ง มือแม่งเยอะมีเยอะเหมือนกันนี่หว่า ใครมันสรรหาคิดทำคือถุงมือนะครับ
ออกแล้วเฮีย
นี่คือถุงมือระดับอะไรวะเนี่ย เป็นเจ้าของตรา อ๋อถุงมือทูตแสง
พี่ชิบะเข้า private เหรอ
ไม่ไพรเวทยังไม่เปิดเลย
อ้าวเหรอ
ใช่